เจ็ด เคล็ดลับเลือกอาหารลดน้ำหนักแบบไม่ต้องฝืน สวัสดีครับ ผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้ครับสาระดีๆกับเพื่อนๆอีกครับ เพื่อนๆทุกคน อาหารนะครับลดน้ำหนักครับ ทุกๆคนครับคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมันเป็นอะไรที่เรื่องยากครับ แต่ที่จริงแล้วครับมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าการลดความอ้วนครับ ทุกคนครับต้องเขาเรียกต่อสู้กับความอยากอาหารคืออยากจะกินครับ เราต้อง ควบคุมการกินควบคุมการใช้ชีวิตประจำวันครับทำให้การเลือกกินอาหารลดน้ำหนักกลายเป็นเรื่องที่ยาก จริงๆเลยจริงไหมครับเพื่อนๆทุกคน การลดน้ำหนักครับด้วยวิธีธรรมชาตินั้นนะไม่ยากครับ แค่เปลี่ยนการกินของเราครับไม่ต้องฝืน เราก็ลดความอ้วนได้แถมยังได้สุขภาพดีอีกด้วยครับ หลักในการกินครับกินให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือการออกกำลังกายครับ กินมากเท่าไหร่เราก็ต้องเอาออกให้มากเท่านั้นครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่า เจ็ด วิธีครับที่จะทำให้เรา กินอาหารลดความอ้วนได้แบบง่ายๆครับ ก่อนที่จะ ไปฟังกันครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe ครับ เพราะว่าความรู้สาระดีๆครับ จะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับ ตามผมเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่งครับ กินอาหารให้ครบสามมื้อครับ กินอาหารให้ครบสามมื้อครับ คือก้าวแรกของการมีสุขภาพดีครับ ถึงเรานะครับจะอยู่ในช่วงลดน้ำหนัก ก็ห้ามงดมื้อใดมื้อหนึ่งครับ เป็นอันขาด โดย เป็นความเชื่อผิดๆครับ เช่นการงดมื้อเย็น เพราะเมื่อร่างกายครับได้รับสารอาหารพลังงานไม่เพียงพอครับ ร่างกายก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการ เก็บสะสมพลังงานครับ มีการดึงพลังงานเก่าครับ มาใช้น้อยลง เมื่อเวลาผ่านไปครับ ระบบเผาผลาญครับจะพังและน้ำหนัก ลดลงได้ยากครับ เพราะฉะนั้นครับ เราควรหันมากินอาหารให้ครบทุกมื้อครับ อาจจะแทรกด้วยมื้อของว่างครับผม เพื่อลด อาการหิว หรือว่าในช่วงครับ ตอนเย็นครับ เราก็ลดปริมาณลงครับ เช้ากลางวันเย็นก็ลดปริมาณอาหารต่างๆลงครับ จากที่เราทานข้าวหนึ่งจานเราก็แบ่งข้าวให้เหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่ผักผลไม้ครับ เพิ่มเติมเข้าไป ส่วนมื้อเย็นครับ เราก็ทานแค่สลัดผักอย่างเดียวครับ เราไม่ต้องเน้นมื้อ อ่า มื้อเย็นให้เยอะครับ เพื่อนๆทุกคน สอง ลดหวานมันเค็มทอดครับ ขนมหวานเค้ก หมูกระทะครับเป็นของที่ทุกคนนะครับชอบครับ นั้นก็ไม่ใช่เป็นของที่ต้องห้ามครับถึงเราจะคุมอาหารอยู่เราก็สามารถกินได้ครับเพียงแต่ต้องจำกัดปริมาณในการกินให้น้อยลงครับอาจจะตั้งกฎเหล็ก ให้กับตัวเองว่า ถ้าสัปดาห์นี้ครับเราออกกำลังกายหรือลดความอ้วนได้ลงไปตามที่เราต้องการครับเราก็ให้รางวัลครับ เค้กสักหนึ่งชิ้นหรือว่าหมูกระทะถ้าเราอยากกินเราก็ให้ทานในมื้อกลางวันครับเพราะว่ามื้อกลางวันร่างกายก็ยังสามารถเรียกย่อยสลายอาหารพวกนั้นลงไปได้ครับแต่ไม่ควรแนะนำครับให้เราทานหมูกระทะในช่วงเย็นครับแค่เรา เขาเรียกจำกัดปริมาณในการกินครับเราก็จะลดน้ำหนักได้แบบไม่ยากครับเพื่อนๆทุกคน สาม เลือกอาหารลดน้ำหนักที่มีไฟเบอร์สูงครับ อาหารที่มีไฟเบอร์สูงครับ หรือว่าเส้นใยสูงครับเช่นธัญพืชผักผลไม้ข้าวซ้อมมือข้าวโอ๊ตครับจะช่วยให้เราอิ่มเร็ว อยู่ท้องนานครับแถมยังช่วยเรื่องการขับถ่ายอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นครับ เราควรเลือกกินอาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆครับ รับรองครับมันจะช่วยให้เราลดน้ำหนักและก็ขับถ่ายได้ดีอีกด้วยครับเพื่อนๆทุกคน สี่ กินผักผลไม้ให้หลากหลาย ช่วงลดความอ้วนครับเราคุมอาหารจนขาดสารอาหารต่างๆครับแล้วก็วิตามินนะครับดังนั้นครับอย่าลืมเลือกกินผักผลไม้ให้หลากหลายเพราะเสริมแร่ธาตุและวิตามินที่ร่างกายต้องการครับผมให้นะครับเรากินผักผลไม้ในทุกๆมื้อเช้ากลางวันเย็นครับ เพราะว่ามันจะช่วยดูแลร่างกายของเราแล้วก็ทำให้เราอิ่มท้องแล้วก็สามารถนะครับให้เราอะควบคุมอาหารได้อีกด้วยครับอีกทั้งครับมันยังช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณเรื่องระบบการขับถ่ายทำให้นะครับเราลดความอ้วนแถมสุขภาพดีได้อีกด้วยครับเพื่อนๆทุกคน ห้า เสริมโปรตีนให้เพียงพอครับ โปรตีนครับคือตัวช่วยที่ทำให้เราอิ่มท้องอิ่มเร็วด้วยครับ ยังมีส่วนสำคัญในการช่วยซ่อมแซมและเสริมสร้างกล้ามเนื้อครับซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับคนที่ลดความอ้วนไดเอทครับไม่ควรละเลยเพราะว่าในการออกกำลังกายครับมันต้องการโปรตีนเพื่อให้ร่างกายครับสามารถดึง ไปสร้างกล้ามเนื้อใหม่ๆครับและซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บจากการออกกำลังกายครับดังนั้นใครอยากลดน้ำหนัก ควรเลือก กินไข่หรือว่าพวกเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนม แล้วก็อาหารจำพวกถั่วครับเพื่อให้ร่างกายได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอนะครับเพื่อนๆ หก เลือกกินอาหารที่เหมาะสมแก่ร่างกายของเราครับ บางคนครับต้องใช้พลังงานมากในแต่ละวันทำกิจกรรมต่างๆอยู่ตลอดเวลาก็ต้องเลือกกินอาหารที่ให้พลังงานสูง ทำให้นะครับมีแรงทำงานตลอดวันแต่บางคนนะครับใครที่นั่งทำงานโต๊ะทำงานหรือนั่งออฟฟิศไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายมากนักก็ควรเลือกอาหารเบาๆเป็นหลักในการลดความอ้วนแบบง่ายๆครับเพื่อนๆทุกคน เจ็ดครับผมข้อสำคัญคือไม่อดอาหารครับ การลดความอ้วนด้วยการอดอาหารครับไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์อะไรมากเลยครับนอกจากจะทำให้ร่างกายทรุดโทรมแถมระบบเผาผลาญก็พังด้วยครับ จริงอยู่ครับว่าการอดอาหารแรกๆครับน้ำหนักอาจจะลดลงเร็วครับแต่มันก็ทำให้เราครับ ฝืนใจหรือว่าทำให้เรากลับ ลดความอ้วนไม่สำเร็จครับน้ำหนักก็จะ กลับมาแล้วพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วครับหรือว่ากลายเป็นโยโย่เพราะว่าผลจาก ระบบการเผาผลาญของเราครับพังระหว่างที่เราอดอาหารนั้นครับไม่คุ้มเสียครับหันมาเลือกกินอาหารที่ลดน้ำหนักให้ถูกหลักเพื่อลดน้ำหนักด้วยวิธีธรรมชาติกันดีกว่าครับ เช้าเน้นทานโปรตีนผักกลางวันทานปกติช่วงเย็นกินน้อยก็เป็นพวกสลัดผักก็จะทำนะครับให้เรานะครับ ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอในแต่ละวันครับเพื่อนๆห้ามอดอาหารเป็นเด็ดขาดครับ อันนี้ครับก็คือเจ็ดเคล็ดลับครับในการเลือกทานอาหารลดน้ำหนักครับเพื่อนๆไม่ต้องฝืนไม่ต้องทรมานกันเลยครับแค่หลักแบบธรรมชาติแบบง่ายๆครับรับรองครับเราจะมีหุ่นที่ผอมเพรียวแล้วก็น้ำหนักลดลงได้แบบง่ายๆครับลองเอาไปทำกันดูครับ